ถานที่หลุมฝังศพของเนิร์ด
เป็นไงวะลูกลำบากไหม
อ๋อ ย้อน
ฮะ
ย้อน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 
ร้อน
ย้อน
มีแอร์ไม่มีพัดลม
อนจังยังอายาวอ่ะ
ฮะ
จังข้าวอีก
ตังหิวข้าว
อัพ
กูก็ไม่มีเหมือนกันเนี่ยไม่ได้ติดตัวมาเลย
หางว่ะ
ง่วง
อัพ
ฉากนี้เป็นฉากดึก
อัพ
ต้องมืด
อัพ
เฮ้ย เฮ้ยมึงสั่งไฟได้ด้วยเหรอ
อัพ
จริงอะ
อัพ
มึงซีกับเจ้าของเวทีเหรอ
อัพ
มึงสั่งได้
เอ้ย
มึงสั่งให้เปิด เฮ้ย แต่มึงสั่งให้ปิดอะ เออเปิดนะ กูก็สั่งได้
อ่ะอ่ะอย่า
น้ำหมายเนี่ยรู้จักกัน
เอา
อ่าเดี๋ยวปีกปุ๊บระดับเลย
อ่ะ
ดู
ว่า
เฮ้ยไอ้หมายเฮ้ยไอ้หมาย
เฮ้ย
สมัยอย่าอายหมดเลยกู
เอาอย่า
เออมึงลองสั่งนะ
อ่ะ
รู้มากนะหมายนะ นอน
เออนอน
ด้วยความเหนื่อยล้า ของเจ้าใบ และเจ้าอ้น ที่ไม่เคยเดินทางไกล ท่านผู้ชมที่เคารพ สถานที่ที่เจ้าใบมานอนอยู่นั้น เป็นหลุมฝังศพของเนิร์ด ที่เจ้าอ้นนำมาฝังเอาไว้ ด้วยวิญญาณ มีความเป็นห่วงลูกเนิร์ดจึงได้ปรากฏร่างขึ้นอีกครั้ง ดวงวิญญาณของแม่เนิร์ด ยังมีความห่วงใยในตัวลูกของตนเอง
ใบเอ๋ย ตื่นเถิดลูก
เนี่ย
ใบ
อย่ามา
แม่เองลูก
อย่า
แม่เอง
อย่า
ใบ มาหาแม่เถิดลูก ลำบากไหมลูก
อย่า
ขอโทษที่ทำให้เป็นแบบนี้นะใบ ใบอยากพูดได้ไหมลูก
อย่าอย่า
อยากพูดได้ ใบจงจำคำแม่ไว้ให้ดี ใบจงย้อนรอยถอยหลังกลับไปบนเรือนใหญ่ ไปตามหาเจ้าของผ้าขาวม้าผืนนี้ ให้เขานำผ้าขาวม้าผืนนี้ ลูบหัวเจ้าใบสามครั้ง แล้วเอ่ยคำว่าอโหสิ ใบจะกลับมาพูดได้นะลูกนะ
อย่ามา เนี่ย
ลูก
เยอะมากนะ ได้ก่อนก่อน
พูดคำว่าอโหสินะลูกนะ หมดเวลาของแม่แล้วนะใบ ค่ำแล้ว นอนเถิดนะลูก ลำเสีย ดวงหทัย ของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่ นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ย แม่ ใช้ คำพร บุญครั้ง ก่อน แม่เคย ทำมา ขอ ให้ บุญช่วย รักษา วอนไหว้ บูชา ให้ ฟ้าฟ้า มา ปกป้อง คุ้ม เหตุ ภัยเพ ทุกพ้อง เทพเจ้าครอง ปกป้องดวงใจ
วิญญาณของเนิน ค่อยๆลอยหายไป ภาพความฝันหายไป เหลือแต่ความจริงเท่านั้นครับท่านผู้ชม เจ้าใบสะดุ้งตื่นลืมตา ร้องเรียกหาผู้เป็นแม่ อะไรจะเกิดขึ้น รับผลงานการแสดงครับ
อะไร อ่ะ อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
ลุก
พ่อ
พ่ออ่ะ
อะไร
ผีโบ
ว้าว
ใครไอ้เอ๊ะไอ้เหี้ยพูดตรง
พ่อ อย่า งานเนี่ยพี่เอาของเราไปขี่บัว
ไอ้เอ็มมึงไปเห็นแม่คนไหน
เฮ้ยใหญ่เลย
มึงรู้ชิบหายคนดูเยอะอะไรโบ
ไอ้อะ เออ เออเดี๋ยวเฮ้ย
ผี
เอ้
ผีใคร
แหม อ๋อนี่นะ
เออ
เนี่ย
เอา
ว้าย
ไปเยี่ยวแล้ว อ๋อ ยังอยู่
เนี่ย ไอ้อะไอ้หนูง่ายหน่อยนะ
เออเออเออ
เนี่ยอัพเนี่ย
มึงมึงนอนอยู่
อัพ
แล้วยังไง
นี่ไง ไอ้ยาย ไอ้ยาย
อะไรนะ มึงบ่นเหี้ยอะไรมึง
ไอ้อะ
อ๋อผี
อ่ะ
ผี
นี่
เออผีมา
ไอ้
ใบเอ้ย
ไอ้
ใบเอ้ย
ไอ้อะ
ใบยังไง
ไอ้แล้วก็
เออ
อีกันไปโอ้ยอียาพี่บอก
ใบใบเห็นผี
ไอ้ขี้บัวเอ้ย
ผีโบตาโบ
อ่ะ อ่ะก็เฮ้ย
เออ
ไอ้ยาบอยเนี่ย
ใบเอ้ย
ไอ้โอ้ยไม่บอยนะ
แม่สงสารเจ้าเหลือเกิน
ไอ้โอ้ยโอ้ยนี่บอยนะโอ้ยนี่ถอยนี่
พูดเหี้ยอะไรมึงเนี่ย ไอ้ผายพูดสั้นๆกูได้แปลได้
อ่ะ
เออ
ไอ้ ไอ้หยองนี่เหรอ
ผีเอ้ยเดี๋ยว ผีแม่
ไอ้
ผีแม่มึงมาหา
ไอ้
ไอ้บอส ไอ้เดี๋ยวกัน วันนี้มึงออก ไปนอนกันไหมเฮ้ย เขาเล่นกันครึ่งคืนแล้วไอ้เหี้ยมานั่งหลับ
ตาตาลอยใส่กูได้มั้ยเนี่ย
มาดิ
ทำไมวะ
ไอ้บอสว่าไงมึงจำได้ไหม
เฮ้ยพี่
กูจำได้สิ ที่คนมาฝังใคร
กูมาฝังแม่มันไว้ที่นี่
อีน้อย มันบอกแม่มันมาหาชิบหายหรือจะเป็นความจริงวะฟังมันต่อดิแม่มึงบอก บอกว่าไง
ไอ้อะไอ้
แม่มึงบอก
ไว้เนี่ย อย่างว่าอย่างบ้าง
ให้เดินทางกลับไปบ้าน
อัพอย่างหน่อย
ไปหาเจ้าของผ้าขาวม้าผืนนี้
อัพ
ก็คือคุณพระ
อัพ
แล้วยังไง
ยังยก 有一，哎有一，哎有一，
แม่มึงมาบอก
อัพ
ให้เดินทางกลับไปเรือนใหญ่
ยับ
ให้ไปหาเจ้าของผ้าม้าผืนนี้
ไอ้ย
ก็คือคุณพระ
อัพ
พอไปถึงแล้ว
อัพ
ให้เขาผ้าม้าลูบหัว
เออ
เอ่ยคำว่าฮานามิ
อย่าอ้ออย่าไม่เที่ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยทำไมมันด่าชัดจังวะ
อ้อ
มันคุยกับกูวะเนี่ย
ไอ้เนี่ย
เออ
บอกนะ
เออ
เอาไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่
กลับไปเป็นเรือนใหญ่แล้วยังไง
อัพอย่าบอกเนี่ยนี่
เออ ไปขอผ้าม้าผืนนี้
อัพไอ้เนี่ยบอกไอ้โยยี่ ไอ้โยยี่ ไอ้โยยี่
ให้กลับไปเรือนใหญ่
อัพ
ไปหาเจ้าของผ้าม้าผืนนี้
อัพ
วิญญาณผีแม่มึงมาบอก
อัพ
ให้เจ้าของผ้าม้าผืนนี้
อัพ
ให้ลูบหัวสามครั้ง
อัพ
เอ่ยคำว่า ชาโบชิ
โอ้
ชาโบชิ
โหใหญ่ขวยแม่งเย็ดไงเรื่อย
ไอ้ยังมันด่ากูปะวะ
อ้าว
เออ
เนี่ย
เออ
บอกเนี่ยมาไอ้โยยี่ไอ้โยยี่ไอ้โยยี่
อ๋อกูรู้แล้วผีแม่มึงมาบอก
อัพ
ไว้กลับไปบนเรือนใหญ่
อัพ
ถามเจ้าของพระมาผืนนี้คือคุณพระ
ครับ
ให้ลูกหัวสามครั้งเอ่ยคำว่าเอาโหติเอาโหติเอาโหติแล้วยังไง
เออ พูดได้เลย
ว้าว